สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนโหลด PES 2017 AutoSwitcher เวอร์ชัน4.0 กับเวอร์ชัน4.1 นะครับ ของคุณจินดา โอเคครับ รายละเอียดการอัปเดตมีอะไรบ้างนะผมจะเปิดให้ดูนะครับ รอสักครู่นะครับ เข้าทีเดียว โอเคมาละ อาจจะช้าหน่อยนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้จ่ายค่าเน็ต โอเคครับ รอแป๊บนึง โอเคครับ ก็อัปเดตก็จะมีฉากเปิดตัวนักเตะแบบพรีเมียร์ลีกนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นฉากเปิดตัวที่มันแบบมันมี smoke มีควันแบบเนี้ย โอเค อันนี้ก็จะเป็นฉากรับถ้วยที่ทุกคนรอนะครับ เป็นฉากรับถ้วย FA ครับ แล้วก็ Community Shield กับพรีเมียร์ลีกมีอยู่ 3 อย่างนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของพรีเมียร์ลีกหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นมุมธงนะครับ มุมธงนี้ก็จะเป็นของพรีเมียร์ลีก แล้วก็ มุมธงที่มันเป็นแบบโลโก้ทีมนะครับ แล้วก็ scoreboard ผมจะบอกกันว่า scoreboard มีครบทุกลีกนะครับ โอเค อันนี้เขายกตัวอย่างมาให้แค่พรีเมียร์ลีกอย่างเดียว แล้วก็สนามนะครับ ถือว่าคมชัดสวยงามนะครับ โอเค ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ วิธีการติดตั้งก็ติดตั้งตามผมได้เลย แต่ผมจะบอกก่อนว่า อันนี้แบบ แยกและแยกเลยนะสำหรับคนที่แบบยังไงโหลด scoreboard 2.0 มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ให้คุณทำการ ลบ scoreboard 2.0 ทิ้งนะครับ แล้วสำหรับใครที่ไม่ได้โหลด scoreboard 2.0 นะครับ ให้คุณทำการโหลด 4.0 กับ 4.1 ได้เลย อันนี้ผมพูดถึงคนที่โหลด scoreboard 2.0 นะครับ ให้คุณทำการถอนการติดตั้ง scoreboard นั้นทิ้งก่อน โอเค วิธีการถอนการติดตั้ง scoreboard ก็ทำตามผมได้เลยครับ ให้คุณทำการคลิกขวาที่ไฟล์เกมครับ รอสักครู่นะครับ เลือก Open File Location อันนี้สำหรับคนที่โหลด scoreboard 2.0 มานะครับ ให้คุณเลื่อนมาข้างล่างนะครับ ให้คุณเลื่อนมาข้างล่างเลย จากนั้นดับเบิลคลิกที่ Unit นะครับ ตรงเนี้ย Unit ตรงเนี้ย ตรงที่มีกากบาทสีแดงๆเนี่ย กดไปเลยครับ มันก็จะทำการถอนการติดตั้งให้เองนะครับ กดไปเลย โอเคครับ แล้วสำหรับคนที่ไม่มี scoreboard 2.0 หรือ อันเนี้ยมันเป็นที่เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ ให้คุณทำการโหลดเวอร์ชัน4.0 กับ 4.1 ได้เลย แล้วสำหรับใครที่ลบ scoreboard 2.0 เสร็จแล้ว ให้คุณทำการโหลด นี่เลยนะครับ 4.0 กับเวอร์ชัน4.1 ได้เลยนะครับ โอเค ให้คุณ มาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ กดตรงที่ดาวน์โหลดเขียวๆนี่นะครับ ทั้ง 4.0 กับ 4.1 เลยนะครับ พอคุณกดดาวน์โหลดสีเขียวเสร็จแล้วก็จะได้ไฟล์ WinRAR 2 ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยคุณทำการแตกไฟล์ พอคุณแตกไฟล์ 4.0 คุณก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาครับ พอคุณแตกไฟล์ 4.1 คุณก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณเข้าที่ 4.0 ก่อนเลย เข้ามาตรงนี้ครับ คลิกขวา Run As เลยครับ จากนั้นปิดไป รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเครอสักครู่จากนั้นกด next เลยครับ กด next นี่ แล้วก็ next อีกทีครับ จากนั้นหาได้เกมที่คุณติดตั้งครับ ผมอยู่ได้ดี PES 2017 next ครับ โอเค กด next อีกรอบ จากนั้นกด start เลยครับ แล้วก็รอมันติดตั้งนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าอัปเดตแน่นอนนะครับ แล้วสำหรับใครที่ไม่มีเวอร์ชันก่อนหน้านี้ผมขอเน้นย้ำอีกรอบนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็สามารถโหลดเวอร์ชัน 4.0 กับ 4.1 ได้เลย และสำหรับใครที่โหลด scoreboard เวอร์ชัน 2.0 ของคลิปผมคลิปที่แล้วนะครับ ที่โหลด scoreboard 2.0 มา ให้คุณทำการถอนการติดตั้งก่อนนะครับ ก่อนที่จะลง อันนี้ PES 2017 Auto Switcher 4.0 กับ 4.1 ได้นะครับ อย่าลืม โอเค ผมบอกไว้ 2-3 รอบแล้วกลัวทุกคนลืมนะฮะสำหรับคนที่โหลดมาเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ไม่โหลดก็โหลด 4.0 กับ 4.1 ได้เลย โอเค ก็จะเสร็จแล้วครับจากนั้นกดออกไปเลยครับ มันจะให้ restart เครื่อง คุณก็ไม่ต้องสนใจมาเลยครับ กดตรงออกตัวนี้เลย พอคุณติดตั้ง 4.0 เสร็จ คุณก็จะได้ PES 2017 Auto Switcher ตัวนี้มานะครับ โอเค จากนั้นให้คุณทำการติดตั้ง PES 2017 Auto Switcher 4.1 นะครับ คลิกขวา อันนี้เด้งมาไงวะเนี่ย โอเคครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมให้คุณคลิกขวา Run As เลยครับ Run As 4.1 นะครับ จากนั้นกด next เลย กด next ตรงนี้ แล้วก็กด next อีกทีครับ หาได้เกมที่คุณติดตั้ง ผมอยู่ได้ดี PES 2017 next ครับ เรามาติดตั้งเสร็จ โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้วก็ออกมาเลยครับ จากนั้นให้เรา ชอบเด้งอีกละ จากนั้นให้เราทำการเข้าเกมนี้นะครับ คลิกขวา Run As ไปเลย แต่ผมเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู โอเค พอคุณกดเปิดตรงนี้คุณก็จะได้ตัวนี้มาครับสำหรับคนที่เล่นของแท้นะครับ เข้าตรงที่ Original Steam คนเล่นของเถื่อนก็เข้ามาตรงที่แขกนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบยังไงฉากรับถ้วยแบบยังไง มันมีภาพขึ้นหรอวะ อันนี้เป็นแบบ smoke ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ที่มันเป็นแบบพรีเมียร์ลีกแต่ข้อเสียของการติ๊ก smoke ก็คือ ผมจะบอกก่อนว่าสมมติติ๊ก smoke มันก็จะบอกว่า ถ้าเราติ๊ก smoke มันจะไม่มีฉากรับถ้วยในเกมให้นะครับ ผมก็ช่างมันฮะ ติ๊ก smoke ก็ติ๊ก smoke <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็น scoreboard ครบทุกลีกแน่นอนครับ อันนี้ก็จะเป็น scoreboard พวกแมตช์กระชับมิตรนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพมุมธงนะครับ จะเป็นของพรีเมียร์ลีกหรือจะเป็นของโลโก้ของแต่ละทีมครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น replay โลโก้นะครับ หรือว่าอันนี้ replay อะไร รีฟรีอะไรสักอย่างนี่แหละ ให้คุณติ๊กไปเลยนะครับ ตอนเข้าเกมให้คุณดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ double click to play ก็คือดับเบิลคลิก2รอบแล้วก็เข้าเกมได้เลยครับ โอเคครับ ก็ถือว่าอัปเดตครบทุกตัวแน่นอนนะครับ ถ้ามีปัญหาก็ติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับ โอเค ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ